สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับจ่าตุ้ยคนชอบแมคโครครับ มาดูอีก คลิปหนึ่งครับ กับเจ้าKOBELCO SK 200 Super XM นะครับ สามช่ามาเลยครับ สามช่ามาเลยครับ มาดูกันต่อครับ หนีจากฝุ่นครับ ไม่หนีจากฝุ่นไม่ได้ครับ ตักทอยดินให้หมดเลยครับ วิ่งไปกลับก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก 7-8 นาทีครับต่อคัน ใครมีรถ10 ล้อนะครับอยากจะเอามาวิ่งร่วมนะครับ ก็ได้นะครับโทรติดต่อ นะครับกับเจ้าของรถแมคโครได้เลยนะครับคุยรายละเอียดกันเลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เถ้าแก่เป็นกันเองครับ คุยง่ายมากเลยนะครับ เถ้าแก่ก็ยัง เป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ เป็นวัยรุ่นที่กำลังมีไฟอยู่นะครับมองเห็นอนาคตไกลมากเลยนะครับก็เลย ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ คันนี้ออกมานะครับ เท่าที่สอบถามเถ้าแก่ดูครับ จัดมา1.8 ล้านครับคันนี้ ไม่ถูกไม่แพง เอา เต็มเลยครับ ไม่แบกแล้วจะแหลกอะไรครับเอา เที่ยวละ200ครับ พี่น้องว่าคุ้มหรือเปล่าครับ วิ่งร่วมนะครับ10 ล้อเที่ยวละ200 บาทเท่าที่สอบถามดูนะครับ เอาถอยลูกพี่ถอย อ่ะเดี๋ยว ผมจะไม่พูดแล้วเดี๋ยวผมจะนับว่ากี่อุ้มกี่ตักนะครับ 1มีแต่อุ้มเต็มๆนะครับ กับบุ้งกี 0.9 ครับ 2เกือบคิวนะครับบุ้งกี อ่ะ2ตักแล้วนะครับ3ดูครับดูอุ้มเต็มๆครับ4โอ้โห5 6อันนี้ตักที่7ครับ ตักเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยตักที่7ครับ7พอหรือยัง ยังไม่พอครับ8 8ตัก นะครับ ถอยมาลูกพี่ถอยมา อีกคันหนึ่งครับ มีวิ่งร่วมกันอยู่ตอนนี้เท่าที่เห็นมีอยู่3คันครับ8ตักนะครับคันนี้ฝาท้ายไม่มีครับ เอา 1ตัก ดินค่อนข้างที่จะมีน้ำนะครับมันก็เลยเหนียวติดกระบะนะครับ ต้องขูดครับ ไม่ขูดนี่มันก็จะเป็นดินพอกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับต้องขูดนิดนึงนะครับ1ตักผ่านไป นี่ตักที่2ครับเต็มอุ้มเหมือนกันคันนี้ ไม่รู้ฝาท้ายไปไหนครับถอดออกหรือว่าชำรุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ3 4โอ้โหดูครับ ผมว่าตักขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะเกินคิวด้วยซ้ำไปครับ ดูครับดู6โอ้น้ายวงจัดให้ครับ น้ายวงบอกว่าต้องเอาเต็มอุ้มเลยครับ7เอาโอ้โห สะใจคนขับครับ8ตักครับ ใช้8ตักนะครับ อากาศร้อนเหลือเกินครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ